ลุงเสกจะมาลองติดฟิล์มกระจก มือถือนะครับไอ้เนี่ยเป็นของเก่ามันแตกนะครับอันนี้ไปติดที่ร้านมานะครับใช้ได้สองวันก็แตกนะครับ ก็เลยว่าเออเราสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์เอาดีกว่าตัวนี้สิบเก้าบาทนะครับ Samsung Galaxy เอ สามสิบ นะครับตัวนี้แล้วก็มีของเอ่อ iPhone นะครับ ไปติดที่ร้านเนี่ยร้อยกว่าบาทนะครับของเก่าเนี่ยใช้ได้สองวันแตกนะมันตกเนาะคิดว่าเออเราซื้อของถูกๆมาลองใช้ดูถ้ามันแตกก็ไม่เป็นไรเนาะฟิล์มกระจกนะราคาสิบเก้าบาทนะแต่ว่าซื้อมาหลายอันนะครับก็เลยเอามาให้ดูแค่เฉพาะ ที่เราใช้แต่ว่าไอเนี่ยผมซื้อมาห้าอันนะแต่ผมเอามาให้ดูอันเดียวแล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อ iPhone สิบเอ็ด ใช้ผ้าแอลกอฮอล์นะครับ ทำความสะอาด มือใหม่นะครับติดเองนะอย่าว่ากันนะครับ นี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับได้ยินเสียงรถวิ่งนะครับอ่ะแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ เมื่อกี้ที่ผมใช้ผ้าแห้งเช็ดก่อนเนาะผิดประเภทนะ ตามจริงเอ่อเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้ผ้าตัวนี้ ลูบตามหลังมันนะครับ ให้มันแห้งนะ นะครับอันนี้ผมติดเองเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ครับมา ตอนนี้ก็มีสติกเกอร์ตัวนี้มาก็ให้เราดับฝุ่นนะครับ ดับฝุ่นจับฝุ่นนะครับ อย่างนี้ใช้อย่างนี้นะครับ หรือห้องไหนที่ไม่มีฝุ่นก็ ไม่เป็นไรเนาะ ไอ้ตรงที่ลุงเสกอยู่เนี่ยมันติดถนนใหญ่นะรถวิ่งผ่านเยอะนะครับมันก็ มีฝุ่นนะครับอย่าให้มันมีฝุ่นเข้าไปเกาะนะครับมันจะทำให้เอ่อเป็นรอยหรือว่า กระจกฟิล์มกระจกได้รับความเสียหายนะครับ อ่ะเรามองว่ามันไม่มีฝุ่นแล้วเราก็ แกะติดเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็เวลาติดก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ติดเองนะครับ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าพอเราติดได้แล้วก็ให้เรากดตรงกลางนะครับ นี่ กดอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นไอ้ตรงนี้วิ่งนะครับเขาดำๆเนี่ยนะครับ รีดไปนะครับ อ่านะครับ ไล่อากาศออกนะครับ ไล่อากาศออกนะครับ ถ้ามีผ้าก็รีดมันออกนะ นะครับ อันนี้มันเกะกะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ พยายามทำให้เอ่อมันมีฟองอากาศน้อยที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตรงหัวมุมอย่างนี้ลุงเสกก็จะใช้เล็บอย่างนี้แล้วก็ รีดมันออกไปนะครับ อ่าให้มัน แทบจะไม่มีเลยนะครับอ่าเห็นไหมมีนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ซื้อเองติดเองนะครับเนี่ยนะครับก็ ประมาณนี้อาจจะติดผิดวิธีมั่งก็ขออภัยด้วยนะครับ นะเราซื้อมาติดใช้เองนะครับอ่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะ นี่นะครับ มีฟองอากาศบ้างเล็กน้อยนะครับอาอาจจะไม่ได้สวยหรือไม่ได้ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ